สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่เพชรกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีวิธีการนุ่งซิ่นแบบช่วยให้ดูผอมมาฝากค่ะ ทำตามพี่เพชรเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการพับทบ1ทบนะคะ แบบนี้ค่ะเราจะเก็บตะเข็บไว้ด้านในนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใช้สายรัดซิ่นนะคะ หรือว่าใช้เข็มกลัด1ตัวก็ได้ค่ะ มัดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีสายรัดซิ่นใช้เป็นเข็มกลัดก็ได้ค่ะ แล้วก็พับทบลงแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เวลาใส่เราจะดูผอมมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเน้นรูปร่างค่ะ วันนี้แมทช์กับเสื้อผ้าทอมือค่ะ สวัสดีค่ะ